ยินดีต้อนรับสู่ The Debate นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ต้องบอกว่าซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งมากที่สุดเรื่องหนึ่งในพุทธประวัติเลยก็ว่าได้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของพระเทวทัต
คำถามมันเริ่มต้นง่าย ๆ เลยนะครับว่า อะไรที่ทำให้ภิกษุผู้เป็นถึงพญาติของพระพุทธเจ้า มีความสามารถสูงส่งขนาดบรรลุฌานสมาบัติ กลับกลายเป็นคนที่พยายามปลงพระชนพระองค์ท่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อือฮึซึ่งนั่นคือหัวใจของประเด็นที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้เลยครับว่า การกระทำทั้งหมดของพระเทวทัตเนี่ยมันมีต้นตอมาจากความอิจฉาริษยา แล้วก็ความต้องการอำนาจส่วนตัวเป็นหลัก หรือว่ามันมีมิติที่ซับซ้อนกว่านั้น คือเป็นโศกนาฏกรรมของความพยายามปฏิรูปศาสนาอย่างจริงใจ แต่ด้วยความสุดโต่งแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น จนมันนำไปสู่หายนะ
ในมุมของดิฉันนะครับ หลักฐานทั้งหมดมันชี้ไปในทางแรกค่อนข้างชัดเจนเลยครับ ว่าทุกอย่างที่พระเทวทัตทำเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยอัตตา แล้วก็ความทะเยอทะยานส่วนตัวล้วนๆเลย ส่วนผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งครับว่าเราอาจจะกำลังมองข้ามจุดเริ่มต้นที่อาจจะมาจากความเชื่อมั่นทางอุดมการณ์ที่แตกต่างออกไป ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายไม่แพ้กันเลยนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่รุนแรงที่สุดเลยดีกว่าค่ะ คือการพยายามปลงพระชน ในพระไตรปิฎกนี้บันทึกไว้ชัดเจนมากว่า พระเทวทัตพยายามถึง3ครั้ง3คราเลย ทั้งการจ้างนายขมังธนูไปลอบสังหาร การแอบขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏแล้วก็กลิ้งหินก้อนใหญ่ลงมา หมายจะให้ทับพระพุทธเจ้า จนสะเก็ดหินกระเด็นไปถูกพระบาทจนห่อพระโลหิต แล้วก็สุดท้ายคือการมอมเหล้าช้างนาลาคีรีที่ดุร้ายแล้วปล่อยให้วิ่งเข้าใส่ การกระทำแบบนี้มันดูไม่เหมือนความขัดแย้งทางความคิดเห็นเลยนะคะ มันคือความพยายามกำจัดคู่แข่งให้สิ้นซาก มันคือความเกลียดชังส่วนตัวล้วนๆเลยค่ะ
ครับเลยนะฮะว่าการกระทำเหล่านั้นมันเลวร้ายมากจริง ๆ แต่ผมอยากชวนตั้งคำถามกับลำดับเหตุการณ์สักนิดหนึ่งครับ คือผมไม่แน่ใจว่า ความต้องการทำลายล้างเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น หรือว่าเป็นจุดแตกหักที่ตามมาทีหลังกันแน่ เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงพวกนี้ขึ้น มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่งก่อนหน้านั้นครับ ก็คือตอนที่พระเทวทัตเข้าไปทูลขอให้พระพุทธเจ้าบัญญัติข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดขึ้นมา 5 ข้อ แต่ว่าถูกปฏิเสธ
อ๋อ คุณกำลังจะพูดถึงข้อเสนอ 5 ข้อที่ดูเหมือนจะเคร่งครัดน่าเลื่อมใสนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ลองดูเนื้อหาของข้อเสนอ 5 ข้อนั้นสิครับ คือ 1. ให้ภิกษุอยู่ป่าตลอดชีวิต 2. ฉันอาหารเฉพาะที่ได้จากการบิณฑบาตเท่านั้น 3. นุ่งห่มผ้าบังสุกุลที่เก็บจากกองขยะหรือป่าช้า 4. ให้อยู่ใต้โคนไม้ และข้อ 5 คือห้ามฉันเนื้อสัตว์แล้วก็ปลาเลยตลอดชีวิต ซึ่งแนวทางพวกนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าธุดงควัตรนะครับ เป็นข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษของนักบวชสมัยนั้น ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็นับถือกันโดยทั่วไปเลย ไม่ใช่เรื่องที่พระเทวทัตคิดขึ้นมาเองลอยๆเลยครับ
แต่เจตนาเบื้องหลังมันคืออะไรล่ะคะ ในมุมของดิฉันเนี่ย การเสนอข้อปฏิบัติที่เคร่งครัดแบบนี้มันเป็นแค่กลยุทธ์ทางการเมืองที่แยบยลมาก พระเทวทัตท่านมีความสามารถสูง ท่านรู้ดีว่าคนทั่วไปมักจะเลื่อมใสในสิ่งที่ดูเคร่งครัดสุดโต่ง การเสนอแบบนี้ก็เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองน่ะบริสุทธิ์กว่า ในขณะที่พระพุทธเจ้าแล้วก็คณะสงฆ์ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะหย่อนยานแล้วก็มักง่ายเกินไป มันคือการสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง เพื่อที่จะแยกตัวออกไปตั้งลัทธิใหม่ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นแค่เกมการเมืองทำไมต้องเลือกข้อเสนอที่มีเนื้อหาทางจิตวิญญาณขนาดนั้นล่ะครับ พระเทวทัตผู้บรรลุถึงขั้นฌานสมาบัติ ซึ่งก็คือสมาธิขั้นสูงที่ทำให้เกิดฤทธิ์ต่างๆ ได้ อาจจะเชื่ออย่างสุดใจจริง ๆ ก็ได้ครับว่าทางสายกลางของพระพุทธเจ้า มันไม่เร็วพอ ไม่บริสุทธิ์พอ และหนทางที่เคร่งครัดแบบสุดขั้วของท่านต่างหาก คือทางลัดไปสู่การหลุดพ้นที่แท้จริง คือเราต้องไม่ลืมนะครับว่าพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้ปฏิเสธข้อปฏิบัติเหล่านี้โดยสิ้นเชิงนะฮะ ท่านเพียงแต่ตรัสว่าใครอยากจะปฏิบัติก็ทำได้ตามสมัครใจ แต่จะไม่บังคับให้เป็นวินัยสำหรับทุกคน นี่แสดงว่าตัวข้อปฏิบัติเองมันมีคุณค่าในตัวของมันเองอยู่แล้ว
ดิฉันว่านั่นยิ่งตอกย้ำประเด็นของดิฉันเลยนะคะ การที่พระเทวทัตไปแสดงอิทธิฤทธิ์ของฌานสมาบัติ ให้เจ้าชายอชาตศัตรูดู อย่างการแปลงกายเป็นเด็กน้อยมีงูพิษพันรอบตัวเนี่ย ท่านไม่ได้ทำเพื่อแสดงธรรม แต่ทำเพื่อสร้างความเลื่อมใสส่วนตัว เพื่อให้ได้มาซึ่งลาภสักการะ และพันธมิตรทางการเมืองที่ทรงอำนาจที่สุดในแคว้นมคธ นี่คือการใช้ความสามารถทางจิตเพื่อสนองกิเลสของตัวเองอย่างชัดเจน พอมีอำนาจหนุนหลังแล้ว การเสนอข้อปฏิบัติ 5 ข้อ ก็คือขั้นตอนต่อไปในการโจมตีความน่าเชื่อถือของพระพุทธเจ้าโดยตรง มันเป็นแผนที่วางไว้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ
เรื่องเจ้าชายอชาตศัตรูเป็นจุดที่ปฏิเสธได้ยากจริง ๆ ครับว่า มีความทะเยอทะยานเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ผมยังมองว่ามันอาจจะเป็นการที่ความทะเยอทะยานส่วนตัวกับความยึดมั่นในอุดมการณ์มันปนเปกันอยู่ก็ได้ คือเมื่อคนเราเชื่อมั่นในแนวทางของตัวเองมากๆ ว่าถูกต้องที่สุดดีที่สุด อัตตามันก็เติบโตขึ้นมาได้ง่าย ๆ ว่าฉันเก่งกว่า ฉันรู้ดีกว่า แล้วพอมีคนเห็นด้วยมีคนสนับสนุนอย่างเจ้าชายอชาตศัตรู มันก็ยิ่งไปเสริมความเชื่อมั่นและความทะนงตนนั้นให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก จนกระทั่งเมื่อข้อเสนอของท่านถูกปฏิเสธต่อหน้าสาธารณชน ความผิดหวังและความรู้สึกเสียหน้ามันเลยระเบิดออกมากลายเป็นความแค้น แล้วก็นำไปสู่การกระทำที่รุนแรงอย่างที่เราคุยกันตอนแรก มันคือวิวัฒนาการจากความขัดแย้งทางความคิด ไปสู่ความขัดแย้งส่วนตัวที่อันตรายถึงชีวิตครับ
ดิฉันไม่ค่อยเชื่อในตรรกะของการบานปลายนั้นเท่าไหร่ โดยเฉพาะเมื่อเราดูการกระทำสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการทำสังฆเภท ซึ่งคือการจงใจให้สงฆ์แตกแยกกันค่ะ ในทางพุทธศาสนานี่ถือเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นอนันตริยกรรม คือกรรมที่หนักที่สุดที่จะปิดกั้นการบรรลุธรรมในชาตินั้น แล้วก็ต้องไปเกิดในนรกสถานเดียวหลังตายทำไมมันถึงร้ายแรงขนาดนั้น ก็เพราะมันไม่ใช่แค่การทำร้ายคนคนเดียว แต่มันคือการทำลายรากฐานของชุมชนและคำสอนทั้งหมด การที่ท่านชักจูงภิกษุใหม่ 500 รูปที่ยังบวชไม่นาน ยังไม่เข้าใจธรรมวินัยดีพอ ให้หลงผิดตามไป ยิ่งตอกย้ำว่าท่านใช้ความไม่รู้ของผู้อื่นเป็นเครื่องมือ เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเอง นี่ไม่ใช่การถกเถียงทางอุดมการณ์แล้ว แต่มันคือการฉวยโอกาสจากผู้ที่อ่อนแอเพื่อสร้างฐานอำนาจให้ตัวเอง
ถัดไป ผมไม่คิดว่าพวกท่านโง่หรือถูกหลอกง่ายๆนะครับ แต่อาจเป็นเพราะว่าพวกท่านถูกดึงดูดด้วยอุดมการณ์ที่ดูเคร่งครัด แล้วก็น่าเลื่อมใสของพระเทวทัตจริงๆ ในฐานะผู้บวชใหม่ที่ยังมีไฟแรงกล้า การได้ยินข้อเสนอที่ดู hardcore กว่า เข้มงวดกว่า มันอาจจะฟังดูน่าเลื่อมใส และเป็นหนทางที่แท้จริงยิ่งกว่าก็ได้ เรื่องนี้มาสะท้อนให้เห็นว่า ความเชื่อที่รุนแรงมันมีพลังโน้มน้าวใจได้มหาศาล และตอนที่พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะตามไปเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ใช้กำลังบังคับ แต่ใช้ปัญญาในการเทศนาสั่งสอน จนภิกษุเหล่านั้นได้สติกลับมา มันคือการต่อสู้กันด้วยความเห็นทางธรรมจริง ๆ ครับ
นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ แต่ถ้าเราจะพูดถึงอนันตริยกรรมแล้ว ลองเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่ทำกรรมหนักเหมือนกัน คือพระเจ้าอาชาศัตรู ท่านทำปิตุฆาต คือปลงพระชนพระบิดาของตัวเองตามคำยุยงของพระเทวทัต แต่ในท้ายที่สุดพระเจ้าอาชาศัตรูกลับสำนึกผิดได้ ท่านเข้าไปทูลถามปัญหาธรรมกับพระพุทธเจ้า จนได้ดวงตาเห็นธรรม และกลายมาเป็นองค์อุปถัมภกรที่สำคัญของพระพุทธศาสนา ในขณะที่พระเทวทัตกลับมืดบอดไปจนวาระสุดท้ายของชีวิต นี่มันแสดงให้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะคะว่า รากของปัญหาในใจพระเทวทัตนั้นมันลึกซึ้งกว่ามาก ซึ่งก็คือความอิจฉาริษยาที่หยั่งรากลึกมาตั้งแต่อดีตชาติ ดังที่ปรากฏในเรื่องราวชาดกต่างๆ ที่ท่านมักจะผูกเวรจองร้ายต่อพระโพธิสัตว์อยู่เสมอ
การเปรียบเทียบนั้นน่าสนใจมากครับ แต่ผมว่ามันอาจจะมีคำอธิบายอื่นก็ได้ หรืออาจเป็นเพราะว่าความผิดของพระเจ้าอาชาติศัตรูเป็นเรื่องทางโลก นั่นคือการแย่งชิงราชสมบัติ ซึ่งพอได้อำนาจมาแล้วความร้อนรนมันอาจจะลดลง แล้วการสำนึกผิดก็อาจเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า แต่ความผิดของพระเทวทัตเป็นเรื่องของทิฏฐิครับ หรือความยึดมั่นในความเห็นทางธรรมที่ผิดๆซึ่งเป็นสิ่งที่ละวางได้ยากที่สุดในบรรดากิเลสทั้งปวงเลย ท่านอาจจะเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่าตัวเองถูกต้อง และพระพุทธเจ้าต่างหากที่ผิดที่หย่อนยานเกินไป การยึดมั่นในความเห็นผิดทางศาสนา โดยเชื่อว่ามันคือความดีงามสูงสุด อาจเป็นสิ่งที่ผูกมัดจิตใจได้แน่นหนากว่าความโลภในอำนาจทางโลกเสียอีกนะฮะ ดังนั้นการกลับใจจึงเกิดขึ้นได้ยากกว่ามาก ไม่ใช่เพราะท่านชั่วร้ายกว่า แต่เพราะท่านยึดมั่นในความเห็นของตัวเองมากกว่า
จากความยึดมั่นนั้นก็นำท่านไปสู่จุดจบที่น่าสยดสยองคือการถูกธรณีสูบลงไปในอเวจีมหานรก แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้จะทำกรรมหนักขนาดนั้น ในพระไตรปิฎกก็ยังมีการกล่าวถึงคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าว่า ในอนาคตกาลอันไกลโพ้น พระเทวทัตจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอัตถิสระ ซึ่งในมุมของดิฉัน นี่คือผลจากบุญบารมีเก่าที่เคยทำมา บวกกับการที่ท่านสำนึกได้ และกล่าวถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชาในวินาทีสุดท้ายก่อนถูกธรณีสูบ แต่มันไม่ได้เป็นการลดทอนความผิดมหันต์ในปัจจุบันชาติเลยแม้แต่น้อยนะคะ การกระทำในปัจจุบันก็ยังคงส่งผลอย่างเต็มที่ คำพยากรณ์นั้นเป็นเหมือนแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่ไกลมากๆ แต่มันไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าการกระทำในชาตินี้ของท่าน ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสที่มืดบอดค่ะ
ครับผมมาในมุมที่ต่างออกไปนิดหน่อยฮะสำหรับผมคำพยากรณ์นี้เองคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของพระเทวทัตซับซ้อนและน่าขบคิดยิ่งขึ้นไปอีก มันชี้ให้เห็นว่าพระเทวทัตไม่ใช่บุคคลที่ชั่วร้ายโดยสมบูรณ์ แต่เป็นผู้มีศักยภาพสูงที่เลือกเดินทางผิดอย่างมหันต์ การที่บุคคลระดับนี้ ผู้มีความสามารถถึงขั้นบรรลุฌานสมาบัติ สามารถหลงทางไปได้ไกลขนาดนี้ มันอาจเป็นเพราะความยึดมั่นถือมั่นในความสามารถและแนวทางของตนเองอย่างรุนแรงนี่แหละครับ มันคือบทเรียนที่ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องความอิจฉาธรรมดาธรรมดา แต่มันเตือนเราว่า แม้แต่ผู้ที่มีความสามารถสูง มีความตั้งใจดีในตอนแรก ก็ยังสามารถพ่ายแพ้ต่ออัตตาและความสุดโต่งของตนเองได้ และนั่นคือโศกนาฏกรรมที่ลึกซึ้งกว่าการเป็นเพียงตัวร้ายในเรื่องเล่า
โดยสรุปแล้วสำหรับดิฉัน หลักฐานทั้งหมดมันสอดคล้องกันค่ะ ตั้งแต่การใช้ฤทธิเดชเพื่อสร้างพันธมิตรทางการเมือง การพยายามปลงพระชนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปจนถึงการทำสังฆเภทเพื่อตั้งตนเป็นใหญ่ ล้วนชี้ให้เห็นว่า แม้พระเทวทัตจะมีความสามารถสูง แต่การกระทำของท่านตั้งแต่ต้นจนจบ ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลสส่วนตัว คือความอิจฉาและความต้องการเป็นใหญ่ ข้อเสนอเรื่องวินัยที่เคร่งครัดที่ดูดีนั้น เป็นเพียงเครื่องมือที่ท่านสร้างขึ้น เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการแยกตัว และใช้โจมตีว่าพระพุทธเจ้าทรงหย่อนยานเท่านั้นเองค่ะ
ในขณะที่ผมเห็นว่า เราไม่ควรมองข้ามความเป็นไปได้ที่ว่า ความขัดแย้งนี้อาจเริ่มต้นจากความแตกต่างทางอุดมการณ์อย่างแท้จริง พระเทวทัตอาจเชื่อมั่นในแนวทางปฏิบัติที่เคร่งครัดกว่า ซึ่งเป็นที่ยอมรับในยุคนั้น และเมื่อแนวทางของท่านถูกปฏิเสธ ความยึดมั่นนั้นจึงถูกความทะเยอทะยานและอัตตาเข้าครอบงำจนบานปลายนำไปสู่หายนะ เรื่องราวของท่านจึงอาจไม่ได้เริ่มต้นจากความชั่วร้ายล้วนๆ แต่เป็นการเดินทางที่ผิดพลาดของความสุดโต่งทางความคิด ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยครั้งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ครับ
อือหือไม่ว่าแรงจูงใจที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องราวของพระเทวทัตยังคงเป็นอุทาหรณ์ที่ทรงพลัง สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ ที่ซึ่งความสามารถและความเชื่อมั่นอันแรงกล้า สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมือทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวได้ เมื่อขาดปัญญาและถูกครอบงำด้วยกิเลส
ครับ และทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราพิจารณาถึงเส้นแบ่งที่เปราะบางอย่างยิ่ง ระหว่างความศรัทธาอย่างแรงกล้า กับความยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตนเองจนไม่ฟังใคร ซึ่งเป็นบทเรียนที่ยังคงมีความหมายและท้าทายพวกเราทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ